แฟนปราสาทสายฟ้าได้เฮ จอมทัพคนใหม่โพสต์สตอรี่ถึงสนามบุรีรัมย์ สวัสดีครับเบากี้อีสานใต้มาแล้วครับ พบกับข่าวสารฟุตบอลไทยเช่นเคยนะครับ แฟนบอลปราสาทสายฟ้าได้เฮจอมทัพคนใหม่โพสต์สตอรี่ถึงหน้าสนามบุรีรัมย์แล้ว หลังจากก่อนหน้านี้จีดี้คานยุคแนวรุกจอมทัพคนใหม่ปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเดินทางถึงประเทศไทย และได้รับเข้าการกักตัว 14 วันตามมาตรการความปลอดภัยจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ล่าสุดจีดี้คานยุคเขารับการกักตัวครบ 14 วันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเขาได้เดินทางถึงสนามของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพร้อมกับโพสต์ภาพสตอรี่หน้าสนาม เตรียมที่จะเปิดตัวเป็นจอมทัพคนใหม่ของทีมอย่างเป็นทางการสำหรับจีดี้คานยุคมีรายงานว่าบุรีรัมย์ยอมทุ่มค่าเหนื่อยสูงถึงปีละ 15.8 ล้านบาท หรือราว 1.2 ล้านบาทต่อเดือนให้กับดาวเตะจากอิสราเอลรายนี้เลยทีเดียว เพื่อที่จะให้เขามายืนเป็นจอมทัพคนใหม่ของทีมล่าแชมป์ไทยลีกฤดูกาล 2020 ทั้งนี้จีดี้คานยุคจะประเดิมลงสนามนัดแรกให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในเกมออกไปเยือนบีจีปทุมยูไนเต็ดวันที่ 12 กันยายนนี้